ครับส่วนครับเป็นไงบ้างหลังกับเกม
ก็ถ้าพูดถึงก็ ถ้าดูตามรูปเกมแล้ว ถ้าจะบอกว่า เราดีกว่า นะครับแต่เพียงแต่ว่าจบไม่ได้แค่นั้นเองครับก็เด็กทุกคนก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับแต่เห็นหลายๆช็อตที่ เราทำเกมแล้วขึ้นมายิงนะครับแต่มันก็ต้องยอมรับว่า ลูกที่เราเสียประตู คือเรา ก็คุยกับนักเตะแล้วว่าระวังเพราะว่า แน่นอน ยังไงก็ต้องฟาวตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่ มันก็เหมือนเขา mark ไว้นะครับคือ ก็เป็นไปตามที่คิดทุกอย่างนะครับเพราะว่า เราทำงานเต็มที่เราก็อยากให้ฟุตบอลคนดู ดูสนุกนะครับไม่ใช่มาผิดพลาดจากบางสิ่งบางอย่างที่บังคับให้มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงเกมโดยรวม ผมครึ่งหลังเนี่ย นะหลายลูกนะครับที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่า บอกแล้วว่าถึงเราแพ้แต่เกมเราไม่ได้ เล่นแบบคือไม่ได้เล่นมั่วฟุตบอล ต้องการที่จะพัฒนาไปข้างหน้า พูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า เราต้องการพัฒนาฟุตบอลไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราต้องไปปรับปรุงนะครับเพราะว่า มันดีอย่างที่เขาถ่ายทอดนะครับ คนดูได้รู้ว่าการพัฒนาฟุตบอลเป็นยังไงนะครับส่วนทีมอุบลเขาก็ทำได้ดีคือต้องยอมรับตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนักเตะทุกคนแล้วก็แฟนคลับที่ตามมาเชียร์นะครับขอบคุณแฟนบอลอุบลที่ ตะโกนเชียร์ทำให้เกิดบรรยากาศที่สนุกนะครับ ครับผม ว่าจะไม่เข้ามาแล้วนะ